สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้าทุกคนค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องแพรวาเช่นเก่าเช่นเคยจ้า ทุกคนมื้อนี้น้องแพรวาจะมาเล่าประสบการณ์ในการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเนาะจ้า เอฟ ซี เพิ่นขอมานะคะหลายคนหลายท่านค่ะว่าเป็นหยังคือมีแต่เรื่องดราม่านะคะทุกคนคนลาวที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทย บ่มีความประทับใจ ในประเทศไทย เลยบ่อีหยังประมาณนี้นะคะทุกคนในฐานะที่แพรวาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยนานพอสมควรนะคะพี่น้องนะคะก็ยี่สิบกว่าปีนิดๆนะคะทุกคนเนาะและปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ประเทศไทย ถามว่าเป็นแนวใดนะคะทุกคนจากที่ได้ใช้ชีวิตในประเทศไทยเนาะเหมือนกับที่ หลายๆคนออกมาเว้าบ่นะคะทุกคนว่าเออประเทศไทยนะคะทุกคน แบบนั้นแบบนี้นะคะบ่มีน้ำใจคนไทยอิจฉานะทุกคนแล้งน้ำใจชอบเอาเปรียบจั่งซั้นจั่งซี้นะคะแพรวาก็จะมาขอเล่าใน อี พี นี้ก็แล้วกันนะคะพี่น้องนะคะอันนี้คือจะบ่อวย และจะไม่พูดเกินจริงนะจะเล่าประสบการณ์จริงเท่าที่จะเท่าที่เคยเจอแล้วกันนะคะทุกคนเนาะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะน้องแพรวาก็ขอฝากอ่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้าเพื่อจะบ่ได้พลาดทุกคลิปเนาะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมสนับสนุนน้องแพรวาโดยการเบิ่งโฆษณาดูโฆษณาให้น้องแพรวานำเด้อจ้า ทุกคนคะเอาจริงๆเลยประสบการณ์เนาะในการทำงานในประเทศไทยหรือว่าในการใช้ชีวิตในประเทศไทยนะทุกคน ย้อนไปตั้งแต่สมัยตั้งแต่นู้นยี่สิบปีพูดง่ายๆซะ คือณปัจจุบันเนี้ยในการดำรงชีวิตอะมันเป็นยังไงนะสำหรับแรงงานเนาะและเกี่ยวกับงานนะทุกคนสำหรับ สำหรับคนลาวแล้วกันนะคะพี่น้องเนาะที่ได้มาอยู่ในไทยเนาะ ในตัวของแพรวาเองนี่แพรวาคิดว่านะสมัยแต่ก่อนน่ะมันจะลำบาก ลำบากอีกเรื่องการแบบว่า สื่อสาร อ่าทางบ้านทางช่องนะทุกคนหรือเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เรามาอยู่ประเทศไทยเนาะ อ่าขอพูดเรื่องการสื่อสารก่อนนะคะทุกคนหรือว่าการติดต่อจากลาวมาไทยจากไทยไปลาวนะ แต่ก่อนมันก็จะบ่มีแบบว่าโซเชียลนะคะทุกคนหรือว่าบ่มีแบบออนไลน์อิหยังต่างๆนานาเนาะวิดีโอคอลหรือว่าโทรทาง ไลน์ ทางเฟซทางอิหยังจะโทรแค่ทางเบอร์และโทรทางเบอร์สมัยแต่ก่อนนะทุกคนนาทีละห้าบาท ถึงนาทีละ เก้าหรือสิบสองบาทนะทุกคนเนาะ ถ้าใส่รหัสบ่ถูกนี่ก็นาทีแพงนะคะแต่ถ้าใส่รหัสอีกรหัสหนึ่งมันก็จะมีรหัสศูนย์ศูน ศูนย์ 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 หนึ่ง ถึง ศูนย์ ศูนย์ เก้า รหัสโทรไปลาวนะทุกคน และตามด้วย แปดห้าหก และตามด้วยเบอร์โทร เบอร์โทรที่โทรไปลาวสมัยแต่ก่อนอะ คือเราต้องใช้ในเบอร์ประมาณ สิบ สิบห้า ตัว ที่โทรไปลาวอะทุกคน และนาทีนี้มันก็คิดค่าบริการอะแพงมาก อันนั้นคือเหตุผลที่แบบว่าสื่อสารยากนะทุกคน ก็เลยเหตุให้แบบว่าเวลาที่อิหยังนี่จะโทรกลับบ้านนี่ก็คือยุ่งยากนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องนึงในการที่ใช้ชีวิต แต่ถามว่าหลัง อันนี้คือการที่สื่อสารเนาะ คือมันก็จะสะดวกมากนะตอนเนี้ย คือเราแค่มีอินเทอร์เน็ต คือสามารถ โทรคุยกันได้ วิดีโอคอลโทรหากันง่ายได้สบาย มีเรื่องอะไรคุยกัน แพรวาโทรหาแม่นะ แทบจะทุกวัน เอาแทบทุกวันเลยก็ว่าไปได้ทุกคน โดยเฉพาะที่แบบว่า มีเรื่องแบบอะไรนิดๆหน่อยๆก็จะโทรหาแม่หมดเลย อะไรที่เกี่ยวกับตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่ะพูดง่ายๆเลย เรื่องที่แพรวาคุยกับใครอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่นะ แพรวาจะคุยกับแม่ เป็นคนแรกเลย ไม่แพรวาไม่เคยมีเรื่องอะไรสักเรื่องนึงในชีวิตนะ ไม่เคยมีสักเรื่องนึงในชีวิตที่คุยกับใครแล้วจะไม่พูดให้แม่ฟัง คือคุยแม่พูดให้แม่ฟังหมดทุกอย่างเลย นี่เลยค่ะทุกคน มัน มัน มันซึ่งบอกเลยว่า อยู่ในประเทศไทยเนี่ย แพรวาเชื่อเลยค่ะทุกคนว่าเราสามารถที่จะ สื่อสารหรือว่าติดต่อหาญาติพี่น้องที่ทางฝั่งลาวได้ง่ายดายมากๆเลย จริงๆนะ ถ้าย้อนไปณปัจจุบันณตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีหลังณตอนเนี้ยคือมันง่ายมาก อันนี้คือเรื่องการสื่อสารหรือเรื่องการติดต่อเนาะ เอาพูดง่ายๆนะทุกคน เรื่องการติดต่อเนาะ แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ภูมิใจมากคือทั้ง ทั้งไทยและ ทั้งไทยอ่ะเขาจะให้ความสะดวกมากกว่าที่ลาว ที่ลาวมันจะ เน้นเรื่องอินเทอร์เน็ตเนาะ ถ้าไฟฟ้าดับนี่คือเราก็คือ ใช้สัญญาณไม่ได้ ต่อให้คุณจะมีเงินในโทรศัพท์ หรือว่าคุณจะมีเงินอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่ามันเป็นซิม มันเป็นเครือข่ายเดียวที่คุณใช้เครือข่ายไหนก็แล้วแต่ คือมันสมัครเน็ตด้วยกัน คือไม่ใช่ว่าเออเรามีเงินในโทรศัพท์ เรามี อ่า เรา เราใช้ Wi-Fi หรือว่า ถ้าไฟฟ้าไม่มาก็คือ Wi-Fi ใช้ไม่ได้ แต่นี่คือไม่เกี่ยว ต่อให้คุณใช้ Wi-Fi ต่อให้คุณใช้อินเทอร์เน็ต ถ้าไฟฟ้าดับ คุณก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตของคุณก็คือจบไปเลย ไม่มี ที่จะใช้งานได้ต่อไป อันนี้ก็คือเรื่องการสื่อสารที่ข้างข้องข้างข้อง ยากเลยแหละ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า ค่อนข้างยากนะ แต่คือยากเลยนะทุกคน นี่อันนี้คือ แต่ที่ประเทศไทยอ่ะ มันสะดวกสบายตรงที่แบบว่า ไฟดับ ฉันก็ยังใช้อินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์ได้ ฉันก็ไม่ต้องใช้ Wi-Fi ทุกคนนี่เลย คือต่อให้ไฟฟ้าจะดับอะไรก็แล้วแต่ขอแค่คุณมีสัญญาณอะ อันนี้ต่อให้มีมีมีสัญญาณแค่โทรทางเบอร์นอกนั้น <laughs> อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ นี่นะคะพี่น้องเนาะความแตกต่าง และสิ่งที่อยู่ในประเทศไทย ยี่สิบ กว่าปี ภูมิใจอะไรมากที่สุด คนไทยใจดีไหม คนไทยใจร้ายไหม แพรวาบอกเลยว่าแพรวาอยู่ประเทศไทยมา ยี่สิบ กว่าปี แล้วแพรวาเจอคนมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน นายจ้าง หรือว่าแม้กระทั่ง อ่ะ คน ต่าง ต่างชาติ ต่างศาสนาที่ได้ทำงานด้วยกัน ไม่ว่าจะอยู่ในคุกหรือในตาราง แพรวาบอกเลยนะชีวิตแพรวานี่ผ่านมาร้อยแปดพันเหตุการณ์นะทุกคน ที่ไม่ผ่านเรื่องเดียวคือไม่ผ่านการมีสามี แค่นั้นเองที่แพรวาไม่ผ่าน จริงๆ นอกนั้นในการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตแพรวาผ่านมาหมด เข้าคุกเอ่ย โดนจับเอ่ย ในข้อหาที่แต่ก่อนเราไม่มีบัตรทำงานอะไรต่างๆนานา ไปเที่ยวไปร้อง เพลงกับน้องสาวหยอดตู้คาราโอเกะทุกคนหยอดเหรียญร้องเพลงแต่ก่อนอะเดินออกมาจากฟิวเจอร์อะก้มมองเท้าเห็นหน้าอ่ะเห็นตำรวจเดินผ่านแล้วก็ก้ม ตำรวจก็สงสัยก็มาถามเราเจ้าหน้าที่ก็สงสัยว่าเออมีบัตรไหมเป็นคนที่ไหนก็บอกเป็นคนลาวมีบัตรไหมไม่มี <laughs> ก็โดนจับไปทุกคนเสียค่าปรับมีเยอะแต่ก่อนนะเราต้องยอมรับความจริงนะแพรวานี่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะแต่ก่อนอันนี้คือเราเราทำผิดไงเราก็ต้องยอมรับนะ อันนี้คือยอมรับเลย บางคนบางท่านหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยตำตำเจ้าหน้าที่ไทยโน่นนี่นั่นทุกคนถ้าเราไม่ทำผิดอ่ะหรือว่าเราไม่มีความผิดอ่ะ เจ้าหน้าที่ไทยเขาไม่เอาเปรียบ เขาไม่เอาเปรียบทุกคนแพรวาเจอมาแล้วแพรวาเข้าไปอยู่ในเรือนจำเป็นเดือนๆ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือมันมีปัญหาที่แบบว่า เราอ่ะ เกือบเกือบเดือนนะ คือ เป็นครั้งนั้นเลยที่ชีวิตมันย่ำแย่มากตั้งแต่ที่แพรวามาทำงานในประเทศไทยนะครั้งนั้นแหละคือชีวิตแย่มากคือนายจ้างคนคนเก่าเนาะเขาอะไม่พอใจที่เราย้ายออกไปจากที่อื่นแล้วก็แจ้งตำรวจจับและทีนี้เราก็เลยโดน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 ปรับในข้อหาที่เราไม่มี อ่าบัตรทำงานอันนี้ก็คือเราก็ไปอยู่ฮ่องกงกัน ประมาณเกือบเกือบเกือบจะเดือนหนึ่งอะทุกคนสิบ สิบยี่สิบวันอะ ไปอยู่นะททีนี้เราก็เลยได้กลับบ้านกว่าเราจะไปถึงบ้านอะแพรวาใช้เวลาเกือบเดือนนะทุกคนนั่นคือประสบการณ์ที่แย่ที่สุดที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย แล้วแย่ที่สองก็คือ ถูกเจ้านายโกง อันนี้คือครั้งนั้นคือจะเรียกว่าเขาโกงก็ไม่ใช่เพราะว่าเจ้านายเราก็เราแย่เพราะว่า เขาเขาแย่เพราะว่าเราโดนอ่า เราโดนจับไงคนอื่นแจ้งนะทุกคนก็คือเขาแจ้งอ่ะนายเจ้านายเก่าของแพรวาแจ้งแล้วทีเนี้ยก็เจ้านายใหม่ก็คือเขาก็โดนข้อหาอะไรเยอะแยะเขาก็ไม่มีเงินแล้วแพรวาก็ช่วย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 ทำงานจนกระทั่งแบบว่าเงินประมาณสองหมื่นกว่าบาทแล้วทีนี้ก็คือ อ่าแพรวาก็ไม่ไหวแล้วอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วแพรวาก็ไม่มีเงินเนาะก็เลยย้ายไปอยู่กับพี่สาวก็เลยคืนนั้นก็คือจบอันนั้นก็คือเรื่องที่แย่ๆแต่ถามว่าหลังจากที่ผ่านเรื่องแย่ๆแพรวามีเรื่องราวที่ดีๆไหมดีทุกคนบอกเลยว่าดีแพรวาเชื่อเลยว่าในโลกใบนี้มันย่อมจะมีสิ่งแย่ๆและก็สิ่งดีๆเข้ามาจริงๆคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ไม่มีใครที่ไม่เจอเรื่องแย่ไม่มีใครที่จะไม่เจอเรื่องไม่มีใครที่ เจอเรื่องแย่ตลอดชีวิตและไม่มีใครที่จะเจอเรื่องที่โชคดีตลอดชีวิตทุกคนทุกคนเกิดมาย่อมมีเรื่องดีและเรื่องเรื่องไม่ดี เพราะประสบการณ์ในการทำงานในประเทศไทยของแพรวาก็เหมือนกันณปัจจุบันนี้คือบอกเลยว่า คนที่อยู่ข้างๆอยู่ตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ที่ตรงข้ามกับแพรวาทำงานหรือข้างๆที่แพรวาทำงานล้วนแต่เป็นมิตรไมตรีที่ดีแม้กระทั่งที่แพรวามานอนพัก อาศัย หลับนอนทุกวันนี้ก็มีแต่คนที่จิตใจดีๆทั้งนั้นนะทุกคนนะอันนี้คือเรื่องจริง และถามว่าคนไทยอ่ะส่วนใหญ่เป็นคนที่ชอบเอาเปรียบไหม ในมุมมองของแพรวานะ แพรวาคิดว่าเขาไม่เอาเปรียบนะจริงๆเขาแทบจะไม่เอาเปรียบเลยเหมือนกับว่าจะจะพูดด้วยเหตุและผลมากกว่านะอันนี้คือเรื่องจริง จริงๆนะแพรวาไม่ได้ไม่ได้อวยนะจะพูดด้วยเหตุและผลมากกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเราอ่ะเราต้องเราต้องดูตัวเราด้วยนะแต่ถ้าตัวเราอ่ะไม่เป็นไม่เป็นผู้ใหญ่พอไม่นิ่งพอหรือว่าเป็นเด็กที่แบบว่าอ่า ผู้ใหญ่ไม่อยากจะ รักไม่อยากจะเอ็นดูไม่อยากจะให้ความช่วยเหลืออันเนี้ยเราอาจจะโดนเอาเปรียบก็ได้นะทุกคนแต่ถ้าเรารู้จักคำว่าน้ำใจ เรารู้จักคำว่านอบน้อมเรารู้จักคำว่าแบบว่าอ่า อ่านอบน้อมถ่อมตนนะทุกคนช่วยเหลือแพรวาเชื่อเลยไม่มีใครที่จะเอาเปรียบเราลงจริงอันนี้คือเรื่องจริงเลยจริงๆทุกคนแพรวาขอยืนยันเลย บางคนบอกว่าเอ้ยไม่อยากจะทำงานกับคนไทยหรอก คนไทยเอาเปรียบยิ่งเราเป็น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 เด็กอ่ะเขายิ่งจะเอาเปรียบเราทุกคนค่ะเชื่อไหม ไม่ค่ะ อันนี้อาจจะเจอนะสำหรับคนอื่นอาจจะเจอนะแพรวาไม่รู้แต่สำหรับแพรวานี่คือน้อยมากบอกเลยจริงๆทุกคนเพราะว่าเราแพรวาจะยึดใน ความคิดของตัวเองแหละว่าเออ เราทำอะไรก็แล้วแต่เราทำเท่าที่เราทำได้เราทำที่เราจะทำไหว เราทำให้ดีที่สุดแต่ถ้าเราไม่ไหวเราก็คือบอกว่าเราไม่ไหวเราทำไม่ได้เราก็ไม่โอเคก็คือไม่ทำ ก็คือเราต้องพยายามแต่สิ่งที่เราต้องมีคือ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความมีน้ำใจและความนอบน้อมทุกคนแพรวาเชื่อเลยว่าอยู่ในประเทศไทยได้สบายนะและก็ขอยืนยันเลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้ความ อ่ะ ให้ความรักให้ความเมตตาและให้ชีวิตที่ดีขึ้นกับแพรวา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเนาะ อาจจะมีหนึ่งร้อยบางช่วงมากกว่าร้อยแต่บางช่วงให้แค่ เก้าสิบห้า ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางช่วงในการใช้ชีวิตทุกคนนี่คือเรื่องราวที่แพรวาอยากจะมาเล่าอยากจะมานำเสนอสู่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เพิ่นได้รับชมรับฟังเนาะจ้าเป็นจังไดเนาะจ้ารับชมรับฟังนี่คลิปนี้แล้วเนาะมีความคิดเห็นกันแนวใดเนาะจ้าแพรวาก็ต้องขอขอบคุณเด้อผู้ใดที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบเนาะค่ะท่านใดบุคคลท่านใด เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบเนาะจ้ารับชมรับฟังแล้วก็มีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามารับชมรับฟังสวัสดีสบายดี